อันเท่ากับออกกันผู้ละหน่วยแล้วจังเลี้ยงใส่ไล่ตั้ง
อืมพี่น้องได้บักพร้าว
เอาหมากอีหยังสีทองทอง
สาวแจ๊กกี้ได้บักพร้าวกินบักพร้าวซุมือสุขภาพร่างกายดี
นี่มันคือมีบุญเนาะแน่นก็ได้
ถามกินท่วงกินเป๊ะ
สาธุ สาธุอีกแน่
อยากแต่ว่าขอหนูซาวังสิโรด
เอาหนูสงสัยว่าหมากอีหยังสีทองทอง
สาลี่อินเดียมั้ง
ขนาดก็จุดถูก
จะทุก
ทูบเลขจุดเดี๋ยวนี้ เสียเวลา
แม่ มาหาราชภัฏบอก มาคือคือจังหมูเขามาฝึก เฮ็ดหยังก็ได้แม่นบ่
สาธุเอาผลไม้เนี้ย
เออได้แต่ว่า หน้าก็มีเงินให้แต่ว่าเขาบ่ได้ให้หลาย
อ่าแซ่บพี่น้องแซ่บ
สาธุมาสาธุเร็ว
เออ
มีแจ็ค
มาโลด
มาเร็วเนาะ
มาเอาน้ำมาที่ไหน
โลด
เอาน้ำมาที่ไหน
ปีไก่เจอข่อยหลายคนอยู่ข่อยเทน้ำใส่ไปข่อยกินอิ่มหรอก
ยัง
อีหยังก่อนอีหยังก่อนแก
เอาน้ำมาที่เส้นนี้ไปเราผู้อื่นดูด
เจ้าอย่าเฮ็ดปีกายข่อยถือต้มแล้ว
ปีไก่เจอหลายคนอยู่เจอว่าไปที่คนแล้ว
ข่อยว่า ไม่สวยปานนี้มะพร้าวคือยังเนาะดอกว่า
เอาไม่ยบาดไม่ใส่มือนี่
ใส่ เอามันคือจางปกติเรา
ไปแล้ว
ว่า
เมาแล้วได้นำมะพร้าว
เออปกตินั่นให้ฉันหน่วยหนึ่งให้ฉันหน่วยหนึ่ง
โอ้ยเราขึ้นรถแล้วรถไปแล้ว
เจอกันบ้านกะลานเอิ้นพี่น้องมาหลายๆเด้อมื้อแลงบ้านกะลานน่ะ
บ้านพี่น้อง
กำลังห้อล่ำปีกายบ่
แม่น หม่องลำมื้อนี้ก็มีลำถวายคือเก่าเด้อครับ
รถไฟน่ะ
เออเออ
รถไฟน่ะ
เดินจอดรถทั้งหลัง
มื้อนี้ก็ลำถวายบอลไปลำถวายบอลมื้อนี้
เบิด
เสร็จ
เบิดนา
เอาไม่อายกินซะข้าวโพด
เบิดนางานบุญกฐินแล้ว
เอา
เอาอย่าง
มันเป็นตาแซ่บ
อืม หมอยมันไหลเถอะ
เอา ว่าไกกีมาเด้
ครับ
แม่นครับ วันนั้นลงฉากแปดมันก็เลยย่างไปซื้อ
ว่ามันเบียบเอา
ขอกินเป็นคือยายบุญเนาะ
โอ้ยมันยังช่วงนี้
ตะวันงามอีเดียว
อืม
งามงาม มื้อแลงกับมีลำถวายเด้อ
ช่วงนี้เป็นช่วงแจกจ่ายของไหวนะคะ ยังบักนัดละแม่ยายแดงเอาอยู่บ่บักนัด มึงเฮ็ดหยังอ่ำมานี่
เบิดหนาล้ำ
จุดธูปเลขว่านี่มันสิหลายตัวมันสิแปร
พูดแล้วเดือนมกรายังสิแม่นแจกเขากัน
นี่แดงนอนยิ้มแล้วช่วงนี้ เพิ่นบ่ได้ไปแล้วเพิ่นบ่ได้ไปเลือกเลือกขวัญนะ
สบายแล้วติ
สาวแดงยิ้มใจ ไปพี่น้องออกเดินทางค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงล้ำถวาย
มา
สาลี
สาลี
สาลี เอาสาลีสีทองสิ
อืม มันพนักงานข้าวโพดนะพี่น้องเอ้ยเฮียนเอาเฮียนเอาคว้าเขากิน
เหยียบ
มาหาในเด้อพินิชาพัฒน์มือแรง อยู่ที่ตลาดบ้านกะลันนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัด
สามร้อยกว่าโลค่ะ
สุรินทร์ สามร้อยอยู่บ่
สามร้อย สามร้อยหน่อยๆว่าไร
ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สองพันสี่ร้อย คน
ปาดมึงจะมาตื่นแต่เช้าเถอะ
ดีฮะ
ทุกประทันนอน
ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย